คราวนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการทดลองวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า กันบ้าง ซึ่งจีนมีการส่งวัคซีนนี้ไปมอบให้กับปากีสถานเพื่อที่จะใช้ทดลองในมนุษย์แล้วนะคะ คาดการณ์กันว่าน่าจะทดลองจนประสบความสำเร็จ แล้วนำมาใช้ได้จริงภายในเวลา สาม เดือนค่ะ อาเมอร์ อิกราม ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพแห่งชาติปากีสถานเปิดเผยค่ะ ว่าปากีสถานจะเริ่มทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดยจีนในเร็ววันนี้ ซึ่งจะเป็นการทดลองวัคซีนในระดับคลินิก เป็นการทดลองในขั้นที่สองนะคะ นั่นคือการทดลองกับมนุษย์นั่นเอง จีนมีการจัดเตรียมวัคซีนโควิด สิบเก้า ขั้นทดลองดังกล่าว และส่งมอบให้กับปากีสถานเรียบร้อยแล้ว โดยจะสามารถเริ่มการทดสอบในระดับคลินิกได้ในทันที ทางการปากีสถานก็คาดหวังค่ะว่าการทดลองวัคซีนจะประสบความสำเร็จ และจะสามารถเริ่มการผลิตได้ภายในเวลา สาม เดือนข้างหน้า ปากีสถานบอกด้วยนะคะว่าการทดลองวัคซีนในมนุษย์ที่ปากีสถาน ถ้าเกิดประสบความสำเร็จจะทำให้ปากีสถานได้เป็นชาติแรกๆที่มีวัคซีนไวรัสโควิด สิบเก้า ใช้ก่อนประเทศอื่นๆสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ขั้นทดลองของจีนที่จะนำไปทดลองในมนุษย์ที่ปากีสถานนี้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัคซีนโควิด สิบเก้า ขั้นทดลองหลายตัวที่จีนกำลังทำการพัฒนาอยู่ วัคซีนตัวนี้คิดค้นโดยโรงเรียนแพทย์ทหารของจีน ร่วมกับบริษัท คานซิโนไบโอ ซึ่งเป็นบริษัทไบโอเทคที่จดทะเบียนในฮ่องกง ซึ่งทางรัฐบาลจีนได้มีการอนุมัติการทดลองวัคซีนตัวนี้ในขั้นแรกไปแล้ว ตั้งแต่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้วัคซีนโควิด สิบเก้า ขั้นทดลองอีกตัวหนึ่งของบริษัทซิโนแวคไบโอเทคในจีนก็มีความคืบหน้าในการทดลองกับลิง โดยพบว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในลิงได้ และได้เริ่มการทดลองขั้นที่สองในมนุษย์แล้วค่ะ
สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ถ้าไปดูจำนวนของผู้เสียชีวิตต้องบอกว่าน่าตกใจนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยพุ่งเกิน ห้าหมื่น คนแล้วในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาขณะที่จำนวนของผู้ติดเชื้อมากกว่า แปดแสนเก้าหมื่น คนแล้วนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเราเอาข้อมูลในสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปเทียบกับฝั่งของสเปนและอิตาลีนะคะก็ยังถือว่าอัตราการเสียชีวิตต่อหัวประชากรน้อยกว่ามากค่ะ นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะคะโดยจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนแล้วค่ะโดยข้อมูลจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ยังครองสถิติเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตสูงที่สุดในโลกต่อไปนะคะโดยสหรัฐอเมริกาถ้าเราไปย้อนดูช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตรายใหม่เพิ่มอีกมากกว่า สามพัน คนค่ะและขณะนี้ผู้ติดเชื้อทั่วประเทศเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า แปดแสนเก้าหมื่น คนแล้วนะคะแต่สหรัฐยังคงมีอัตราการเสียชีวิตในระดับต่ำกว่าหลายประเทศในยุโรปถ้าหากว่าเราไปดูสถิติที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ สถิติที่เลวร้ายในสหรัฐนี้มีขึ้นในขณะที่หลายพื้นที่ในหลายมลรัฐเตรียมเปิดเมืองเดินหน้าธุรกิจต่างๆอีกครั้งหลังล็อกดาวน์นะคะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประกาศมาตรการล็อกดาวน์ควบคุมการระบาดของไวรัสมานานหลายสัปดาห์ค่ะอย่างเช่นร้านตัดผมโบลิ่งและธุรกิจอื่นๆในรัฐจอร์เจีย 阿拉สกาและโอคลาโฮมาเตรียมที่จะเปิดกิจการอีกครั้งในวันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายนตามเวลาท้องถิ่นนะคะ อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปค่ะจนถึงตอนนี้สหรัฐเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตและติดเชื้อสูงที่สุดในโลกแต่อย่างไรก็ตามสหรัฐมีจำนวนประชากร สามร้อยสามสิบ ล้านคนสูงกว่าประเทศอื่นๆที่ไวรัสระบาดรุนแรงที่สุดอย่างเช่นสเปนและอิตาลีนะคะขณะที่ดอกเตอร์เดโบรา เบิร์กส์ผู้เชี่ยวชาญศูนย์เฉพาะกิจโควิด สิบเก้า ทำเนียบรัฐบาลได้กล่าวว่าสหรัฐเป็นประเทศหนึ่งที่มีอัตราการเสียชีวิตต่ำที่สุดในโลกเมื่อเทียบกันกับอัตราการเสียชีวิตต่อหัวประชากรแล้วสหรัฐยังมีจำนวนผู้เสียชีวิตต่ำกว่าสเปน อิตาลี ฝรั่งเศส เบลเยียม และสหราชอาณาจักร ตัวเลขผู้เสียชีวิตรายวันในสหรัฐเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากนะคะเนื่องจากรวมเอาจำนวนของผู้เสียชีวิตทั้งหมดที่คาดว่าอาจจะมีสาเหตุจากไวรัสเข้ามารวมไว้ด้วยกันขณะที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐหรือว่า ซี ดี ซี แถลงเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ะว่ากรณีการนับจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นจะรวมเอาจำนวนของผู้เสียชีวิตที่ยืนยันว่าเกิดจากไวรัสแล้วก็ผู้เสียชีวิตที่อาจจะเกิดจากไวรัสนะคะมารวมกันซึ่งกลุ่มหลังนี้เนี่ยก็เป็นการนับตามบรรทัดฐานทางคลินิกและการระบาดของโรคแต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันเรื่องของการตรวจหาเชื้อค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งกันนะคะ เนื่องจากเรายังมีคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเพียบเลย และถ้าหากว่าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆ แล้วก็ติดตามเราได้ที่ Facebook TNN Live นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหนึ่งวิธีการในการติดตามเราได้หลากหลายช่องทาง นั่นคือการกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ